ครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกันอีกแล้ว มีมาเนี่ย บรรยากาศตอนเช้าเลย มื้อนี้ตื่นเช้าแฮง ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมง <coughs> ตื่นเช้าตื่นเช้าตื่นเช้าโพดไปหรือบ่จัก ตื่นมาก็เกลือข้าวไก่เลย เกลือข้าวไก่แล้วก็จะไปนอนต่อ อย่าตอดกัน เคลียร์ความเรียบร้อยก่อน ข้าเดี๋ยวไปเลาะ ไปหาเลาะจะข้าวก่อนมื้อนี้ นอนอยู่บ้านหลายอาทิตย์ละ เคลียร์หมานก็สิได้มีเงินซื้อข้าวตัวเนาะ แม่นบ่ พากันอยู่ในนี่เด้ออย่าออกไปเด้อมื้อนี้เด้ออยู่ในอยู่ในคอกนี่นะอย่าออกไปไสเด้อ อยู่ในคอกนี่นะอย่าพากันออกไปเพราะว่าบ่ได้เบิ่งบ่ได้อยู่เบิ่ง มื้อนี้สิบ่ได้อยู่เบิ่งเด้ ตอนเที่ยงก็หากินเอง ตอนแลงก็เมาหากินเองคือ <laughs> แหน่อย่าไล่กัน